ฉันตัดสินใจแล้วว่าอยากให้ทำเค้กก่อน ว้าว ไอเดียดีมากเลย ฉันรู้แล้วว่าจะทำเค้กเป็นทรงอะไร มีอาชอบรองเท้าผ้าใบคู่นี้มาก แล้วฉันจะทำเค้กทรงรองเท้าผ้าใบ ฉันแค่ต้องหารูปที่เหมาะกับเค้ก ต่อไป ก็บีบ frosting บนเค้กให้ได้มากที่สุด เกลี่ยมันไปให้เรียบ เยี่ยมไปเลย มาเพิ่มสีสันด้วยฟองดองกันเถอะ ตอนนี้ฉันเอาพิมพ์ที่มีลูกกลมๆออกมาแล้วเทเยลลี่ลงไป ต้องทำพิมพ์พวกนี้หลายๆอันนะ ให้ลูกกลมๆมีสีต่างกัน ต่อไปเอาแช่แข็งไว้เลย ดัสตินทำอะไรอยู่น่ะ ต้องเริ่มทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ใช่ค่ะ ฉันจำได้ย่า เราจะเริ่มจากตรงนี้ฮะ โอ้มิลเชคค่ะ เทใส่ชาม ตัดขวดออกไปเป็น2ขวด จากนั้นเทช็อกโกแลตไปครึ่งหนึ่ง เกลี่ยให้ทั่ว แล้วเทส่วนที่2ลงไปอีกครึ่งหนึ่งของขวด คราวนี้ถึงเวลานำพิมพ์ช็อกโกแลตออกมาจากขวดแล้ว เสร็จแล้วฮะ นำคุกกี้โอรีโอ เทใส่ชาม เติม frosting เล็กน้อย จากนั้นนำออกเข็มมา ตลกดีนะคะ <laughs> คนให้เข้ากัน เหลือแค่ประกอบเค้ก ชั้นเค้ก ชั้นโอรีโอ แล้วก็ชั้นเค้กอีกครั้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ จนจบ ปิดด้วยขวดช็อกโกแลตอีกครึ่งหนึ่ง ติดฉลากไว้เลยฮะ เหมือนขวดจริงๆเลย นำมัลทีสบอลมา ปิดขวดลูกกวาดด้วยช็อกโกแลตให้ทั่ว เสร็จแล้วฮะ โดซาโทเมะชี้นิ้วเลยย่า มาดูกันว่าเค้กของผมจะอร่อยแค่ไหน ใช่เลยที่รักทำได้ดีมาก อ๋อนาฬิกาปลุกนั่นแหละ ถึงเวลาหยิบเยลลี่หมีของฉันออกมาแล้ว มาดูกัน ใช่เลย พวกมันสมบูรณ์มาก คลุมเค้กสนิเกอร์ด้วยเยลลี่หมี ดูแปลกตาดี เปิดฝาออก บีบ frosting สีรุ้งลงไปบนเค้ก จากนั้น วางชั้นเค้กลงไป หยิบมีดออกมา ตัดส่วนที่เกินออก คลุมด้วยฟองดองสีต่างๆ ตัดส่วนเกินออกไป ทีนี้มาตกแต่งรายละเอียดกัน เราจะได้หลอดจริงๆแล้ว เราต้องตกแต่งมัน ฉันต้องการสเกจเค่ะ เราจะวางลูกอมเรียงกันบนหลอด ติดฉลากด้านบนไว้ เสร็จแล้วมีอาลองดูสิ ว้าว ออกมาสวยจังเลยฮะ เริ่มจากเค้กสายรุ้งนี่กันเลย ว้าว ข้างในยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย ลองชิมดูสิ อร่อย แล้วต่อไปล่ะ เค้กสนิเกอร์ ไอเดียแปลกใหม่มาก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือเค้ก ลองชิมดูสิ ใช่เลย อร่อย แถมเยลลี่หมีก็อร่อยมาก ถึงเวลาเค้กชิ้นสุดท้ายแล้ว ช็อกโกแลตเข้มข้น มาลองกันดูสิมัลติเซอร์อร่อยจัง แล้วข้างในมีอะไร เค้กลองชิมดู นี่แหละที่ฉันได้เลย ฉันต้องการ อร่อยสุดๆ ฉันต้องการตัดสินแล้ว ดัสตินชนะ เย้ ฉันรู้ว่าฉันทำได้ ตอนนี้ฉันอยากกินพาสต้าอิตาเลียนอร่อยๆสักจาน ได้สิ มากินพาสต้ากันเถอะ เกิดอะไรขึ้น พาสต้าสำเร็จรูปเหรอ แย่จัง เธอต้องทำเอง เอาพาสต้าของฉันขึ้นมา อร่อยจัง ฉันจะไปกับข้าว ทำอะไรอยู่นะเธอ ไม่นะ ตอนนี้มันอยู่ทุกที่เลย เยี่ยม ฉันจะจับปลาในหม้อของฉันบ้าง เร็วเข้าตกซะ เยี่ยม ฉันมีพอแล้ว ฉันชอบพาสต้าโฮมเมดมาก ฉันมีแป้งชิ้นนี้อร่อยมาก ฉันตักเป็น6ชิ้นและย้อมสีต่างๆกัน ทีนี้มารีดแป้งกันเถอะ เยี่ยมมาก ตัดเป็นเส้นๆ เธอจะได้ลายทางที่สวยงาม ต่อไป เราสร้างสายรุ้งแล้วรีดแป้ง วางแป้งสีรุ้งลงบนถาดพิเศษ ใส่ไส้ลงไปข้างใน ฉันใช้ชีส แล้วปิดทับด้วยแป้งสีรุ้งอีกชั้นหนึ่ง รีดแป้งตัดเส้นนำพาสต้าออกมา และแค่ต้ม ย่า เธอจะเหลืออะไรล่ะ เพราะย่าฉันเลยทำพาสต้าที่สุกแล้วหาย แต่เอาล่ะ ฉันจะทำพาสต้าซุกินี่หั่นเป็นชิ้นๆ ตอนนี้ต้องเอาไปทอด เชฟ ฉันยังโกรธเธออยู่เลยนะ เสียงอะไรนั่นน่ะ นั่นนาฬิกาปลุกฉันนี่นะ ถึงเวลาเอาพาสต้าออกมาแล้ว สุกแล้วฮะ เอาไม้เสียบพาสต้าลงไป เยี่ยมเลย วางบนจานโรยหน้าด้วยซาลามี่แฮมและชีสเยอะๆไปเลย เหลือไว้ตกแต่งแค่มะเขือเทศ วางพาสต้าไว้ด้านบนเสร็จแล้ว เมียทานให้อร่อยนะ ว้าว กลิ่นหอมน่ากินจัง เริ่มจากพาสต้าสีรุ้งก่อนเลย สวยจัง ลองดูสิ มีชีสอยู่ข้างในด้วย อร่อยจัง ทีนี้ก็ลองพาสต้าสีเขียวอันนี้ดู ดูแปลกๆ ไม่เหมือนแป้งเลย เอ๊ะ นี่มันผักชัดๆ ฉันไม่ลองด้วยซ้ำ มีอะไรอยู่ในนี้เนี่ย และนี่คือพาสต้าเสียบไม้ ลองดูสิ รสชาติเหมือนพิซซ่าเลย อร่อยจัง แต่ใครชนะล่ะ ฉันตัดสินแล้ว ผู้ชนะคือเชฟ ชอบเธอค่ะเมีย และนี่คือพาสต้าโฮมเมด ฉันบอกทุกคนละ ตอนนี้ฉันอยากกินแพนเค้ก เรากำลังรออาหารของเธออยู่ แน่นอนค่ะ มาดูกันว่าฉันต้องการอะไร โอ้แป้งสีเขียวกับสีเหลือง ฉันจะเอาถึงแม้ว่าฉันต้องการสีเยอะไปหน่อย เริ่มจากแป้งธรรมดาก่อน อบแพนเค้ก สีต่างๆ พลิกกลับด้านด้วย วางแพนเค้กบนจาน แต่งหน้าด้วย frosting วาดหน้าเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วย frosting จากนั้นก็เพิ่มรายละเอียด เพิ่มหูลงไป น่ารักจังเลย ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่น่ารักจัง ฉันต้องใช้มีดนะ ไม่ได้ ฉันต้องการมัน มาตัดแพนเค้กที่เราต้องการกันเถอะ ฉันอยากทำแพนเค้กรูปน้องหมา เราต้องการวิปครีมและสตรอเบอรี่ตกแต่ง โอ้ เอาแป้งมา ฉันต้องการมัน ฉันต้องการทำแพนเค้ก ฉันคิดอะไรบางอย่างออก เทแป้งลงในกระทะรอก่อนนะ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ ตอนนี้เลยไหม แล้วถ้าตอนนี้ล่ะ แล้วทำไมมันมีกลิ่นไหม้โอ้ไม่นะไม่ แพนเค้กไหม้แล้ว ไม่นะ วางแพนเค้กลงเป็นจาน ฉันจะเอาแพนเค้กลงในกระทะ รอก่อนนะ เธอไม่รู้หรอก ฉันไม่ต้องการครีม ลองดูสิ ฉันจะเอาแพนเค้กไว้บนจาน แล้วก็วางบอลลูกมังหมาไว้ด้านบน เราจะคลุมลูกบอลนี้ด้วยครีม เกลี่ยให้เรียบครับ แล้วก็โรยน้ำตาลโรยหน้า น้ำตาลโรยหน้าเยอะๆ เสร็จแล้ว โอ้ที่รักตลกจังเลย มีอาลองดูสิ ว้าวเธอทำแพนเค้กได้อร่อยมาก ฉันจะเริ่มจากแพนเค้กรูปน้องหมาก่อนนะ ลองชิมดูสิ อร่อย แล้วในนี้มีอะไร หมาน่ารักจัง ใส่ครีมนี่นะ ลองชิมสักชิ้นสิ เยี่ยมเลย พี่ชายฉันคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ลองหันดู ว้าว นี่มันแค่ลูกกลมๆใส่ครีมเหรอ ฉันไม่ได้อยากได้แบบนั้น ฉันยกให้ย่า ชนะ เย้ ของฉันชนะแล้ว ขอบใจเธอนะที่รัก ชอบวิดีโอของเราไหม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะ เจอกัน บ๊ายบาย